สุดอบอุ่นโค้ชนัตตี้ โค้ชเชษฐ์จัดอีเวนต์เพื่อคนรักสุขภาพ SuperFitTeam Retreat ครั้งที่ 15 พร้อมมินิคอนเสิร์ตจาก พลพล อ๊อฟ ปองศักดิ์ ฮาร์ท และดาจิม บริษัทเวลเนสไอดอล จำกัด โดย 2 ผู้บริหาร คุณนัตตี้ จิณณพัต วงศ์หล่อ และคุณสุรเชษฐ วงศ์หล่อ จัดกิจกรรมเพื่อคนรักสุขภาพ SuperFitTeam Retreat ครั้งที่ 15 อีเวนต์ดีๆ ที่เต็มไปด้วยคนรักสุขภาพ เพื่อเฉลิมฉลองการแข่งขันฟิตหุ่นชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 400,000 บาท โดยผู้ที่ชนะเลิศได้แก่ คุณอตินัท ธัญผล ปิดท้ายกับปาร์ตี้ดินเนอร์มินิคอนเสิร์ตริมชายหาดจาก 4 ศิลปินดัง พลพล พลกองเส็ง อ๊อฟ ปองศักดิ์ ฮาร์ท สุทธิพงศ์ และดาจิม ณ โรงแรมราวินทราบีช รีสอร์ทแอนด์สปา พัทยา
สวัสดีค่ะโค้ชนัตตี้นะคะก็เป็นโค้ช Herbalife นะคะที่ดูแลสุขภาพผู้คนที่ในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะคะทำมาแล้วทั้งหมด 15 ปีค่ะ
ครับผมโค้ชเชษฐ์นะครับก็นอกจากจะเป็นสามีของโค้ชนัตตี้แล้วก็คือเป็นโค้ช Herbalife แล้วทำธุรกิจมาก่อนโค้ชนัตตี้นะครับก็ทำมา 24 ปีนี้เข้าปีที่
อือฮึ 25
25 แล้วครับผม
ค่ะ
My name is Coach Clint. I'm originally from the US, also living in Singapore.
Yeah. อือฮึ โอเค
ก็คือคุณโค้ชคลินต์นะครับมาจากตอนแรกเนี่ยมาจากที่ USA แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาศัยอยู่ที่สิงคโปร์นะครับ
ค่ะ
My name is Coach Simeon from Bulgaria in Europe.
แล้วก็คุณโค้ชซีเมียนนะครับมาจากบัลแกเรียในยุโรปนะครับ
ค่ะก็รอบนี้นะคะ Super Fit Team Retreat ครั้งที่ 15 นะคะปกติเนี่ยเราจะจัด
อือหืออือหือ
2 รอบต่อ 1 ปีนะคะแล้วก็เราจะมีการแจกเงินรางวัลผู้ชนะ ซึ่งผู้เข้าแข่งขันเนี่ยก็จะเป็น member ทั่วไปที่อยู่ในประเทศไทย แล้วก็สามารถเขาเรียกอะไรลดน้ำหนักชนะนะคะแล้วก็ได้เงินรางวัลแจกรวมทั้งหมด 400,000 ซึ่งเราก็จัดแบบเหมือนมาเฉลิมฉลองกันอะไรอย่างนี้นะคะมีการออกกำลังกาย
อือหือ ครับผม
workout ตอนเช้า แล้วก็แจกเงินรางวัลแล้วก็ตอนเย็นเราจะมีปาร์ตี้ด้วย
ครับผม
ค่ะ
เราก็ทำให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เงินรางวัลเนี่ยเราก็ค่อยๆสะสมแล้วก็เพิ่มจำนวนให้มากขึ้นเรื่อยๆรวมถึงของรางวัลแล้วก็กิมมิคที่เราจะเพิ่มขึ้นในซีซั่นถัดไปด้วยครับ
อือฮึ เพิ่มขึ้น ค่ะก็ตอนเช้ามาถึงเราก็ละลายพฤติกรรมก่อนเลยนะคะเราเริ่มแต่8โมงนะก็คือมีออกกำลังกาย
อืม อืม
boot camp แล้วก็มีคุณโยยศวดีนะคะมาร่วมออกกำลังกายกับเราด้วย แล้วก็เราก็จะมีการดื่ม shake นะคะ เติมสารอาหารให้กับร่างกายแล้วก็พอตกเที่ยงเนี่ยเมื่อกี้เลยนะคะ
อืม อืม ครับผม
เราก็แจกเงินรางวัลสดๆเลยแล้วก็ member นี่ก็คือแบบลุ้นลุ้นกันมากๆเลยค่ะ
อืม ได้ครับผมเพราะว่าสิ่งที่สำคัญนอกจากการออกกำลังกายแล้วนั่นคือการที่เราได้เติมสารอาหารที่ดีเข้าไปในร่างกายในเวลาที่เหมาะสมด้วยนะครับการได้ดื่ม shake ภายในเวลา 45 นาทีหลังจากออกกำลังกายเนี่ยก็จะเป็นประสบการณ์ที่ถ้าไม่ได้ลองก็จะไม่รู้นะครับผม
อือฮึ อ่าฮะ คือเดี๋ยวพอประมาณอีกสักชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมคะเราก็จะไปเปลี่ยนบิกินี่
อือฮึ ครับผม
เป็นแบบว่าโชว์ body เพราะว่าแต่ละคนก็ฟิตหุ่นกันมานะคะ6 สัปดาห์เนี่ยแต่ละคนก็ลดไปประมาณ10
ครับผม
15กิโลเราก็จะไปอวดหุ่นกันริมชายหาดแล้วก็ตกตอนเย็นก็จะมีคอนเสิร์ตนะคะพี่
ครับ ครับผมต้องบอกก่อนว่าต้องบอกว่าส่วนของ pool party เนี่ยเราไม่ได้เป็นเหมือนกับนักกีฬาเพาะกายหรือว่าเป็นนางแบบนายแบบเราคือแบบคนธรรมดาธรรมดาจากบ้านๆเลยที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็อยากจะมีความมั่นใจผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยมาใส่บิกินี่ครั้งที่นี่เป็นครั้งแรกเพราะว่าไม่มีเพื่อนใส่แต่วันนี้เรามากับโค้ชแล้วก็มาเพื่อให้เป็นพัฒนาการของร่างกายแล้วก็ความภูมิใจในตัวเองครับผม
อ่า อือฮึ อือฮึ อ่า อือฮึ ค่ะ
So I've been working around the world for 23 years. I'm a certified personal trainer.
โอเค
ก็คุณโค้ชคลินต์นะครับเป็นโค้ชที่นอกจากเป็นโค้ช Herbalife แล้วก็ยังเป็น Certified Personal Trainer มา 23 ปีด้วย
อือฮึ
And everywhere I go in the world, people want to look better and feel better today.
อือฮึ
แล้วก็ไม่ว่าผมไปที่ไหนนะทุกคนก็อยากจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้น
อือฮึ
And just like here in Thailand, there's so many people that want to look better and want to feel better. And I'm here also from to learn and to also inspire.
ก็เช่นเดียวกับผู้คนในประเทศไทยครับผู้คนทั่วโลกก็อยากที่จะมีสุขภาพดีแล้วก็ดูดีผมนอกจากที่จะมาแบ่งปันให้กับโค้ชในประเทศไทยในวันพรุ่งนี้แล้วเนี่ยผมเองก็มาที่นี่เพื่อที่จะเรียนรู้กับโค้ชอื่นๆที่อยู่ในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันครับผม
อือฮึ ค่ะโอเค
Thank you so much.
ขอบคุณค่ะ
Thank you.
My name is Simeon, as I said, and I've been a certified personal trainer for over 10 years, working in Europe and United States.
คุณซีเมียเนี่ยก็เป็นโค้ชแล้วก็เป็น Certified Trainer มากกว่า 10 ปีทำงานทั้งในยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับ
ค่ะ
And it's my seventh time in Thailand, but the first time where we get to share the message and inspire more people.
อือฮึ
ผมมาเมืองไทยมาที่นี่เป็นครั้งที่ 7 แล้วแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ส่งสารไปในระยะที่ไกลขนาดนี้นะครับ
เจ็ด
And I'm really surprised by how active, how proactive are people towards their health and wanting to change.
ผมแปลกใจมากนะครับที่ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยตื่นรับตอบรับกับความกระตือรือร้นที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ค่ะ
And I'm grateful and really motivated to be part of SuperFit Team
โอเค
2.0.
แล้วก็ตื่นเต้นมากที่จะมาร่วมจอยงานแล้วก็สร้างธุรกิจในระดับถัดไปกับ Super Fit Team 2.0 กับเราครับผม
ค่ะ ก็สิ่งสำคัญนอกเหนือจากการออกกำลังกายแล้วเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นเพียง 80% 20% เท่านั้นนะคะส่วน
อือฮึ 20% เท่านั้น
80%เนี่ยเป็นการเรื่องของการกินหรือเรียกว่าโภชนาการ nutrition นะคะซึ่งของเรานะคะทีมโค้ชของเรา
อือฮึ อือฮึ
Super Fit Team ของเราเนี่ยก็จะดูแลในเรื่องของการกินสารอาหารควบคู่ไปกับการออกกำลังกายออนไลน์แล้วเราก็มีระบบ
อือฮึ
AI bot นะคะที่เป็นอันดับหนึ่งของยุโรปนะคะซึ่งเราเอามาใช้ในไทยซึ่งตอนนี้ที่ไทยเนี่ยยังไม่มีซึ่งทีมเราเนี่ยก็ได้เอามาใช้ในการดูแลลูกค้านะคะเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้น
อือฮึ ครับผมก็สิ่งสำคัญที่ผมคิดว่าเป็นไม้ตายสำคัญในทีมเราก็แล้วกันนะครับก็คือการที่เรามี
อือฮึ อือฮึ
mindset นะครับโค้ชมี
อือฮึ
mindset กับ member เราสร้าง mindset ที่ดีต่อการทำให้เกิดการ ก้าวไปข้างหน้าแบบไม่ย่อท้อครับมีอุปสรรคก็ปรับ
อือฮึ ค่ะ
mindset แล้วเราก็ไปกันต่อทำให้ทุก
เหมือนทำไปพร้อมๆกับ member
ใช่แล้วเราก็ไม่ใช่แค่บอกให้ทำแต่เรา
อือฮึ
lead by example ก็คือโค้ชก็ไม่ใช่คนที่หุ่นจะต้องมีดีเลิศเลอเราก็พัฒนาไปด้วยกันแต่ยืนไปด้วยกันครับผม
ใช่ ซึ่ง product ที่เราใช้นะคะในการดูแล member ก็คือจะเป็น product ของ Herbalife Nutrition นะคะ
อือฮึ
แต่ดูแลโดยระบบ Super Fit Team V2 ของเรานะคะซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่านัตตี้เนี่ยเป็นโค้ชของ
อือฮึ
Herbalife อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะแล้วก็เราเนี่ยค่ะเป็นอันดับต้นๆของเอเชีย
อือฮึ
แล้วเราก็ทำงาน worldwide นะคะไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยแต่ว่าเราทำงานทั่วโลกเลยนะคะ
อือฮึ ครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้นะใครก็ตามที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยสิ่งที่สำคัญ
อือฮึ
แน่นอนครับ อย่างแรกก็คือจะต้องมีตัวคุณก่อนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ไหมครับ
อือฮึ อือฮึ
ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงมากพอเนี่ย สิ่งสำคัญอย่างที่สองก็คือมีผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีและสิ่งสุดท้ายก็คือการดูแลจากโค้ชสามสิ่งสี่สิ่งนี้รวมกันเนี่ยก็จะเกิดผลลัพธ์ที่ยั่งยืนสำหรับทุกๆคนที่อยากจะมีสุขภาพและรูปร่างที่ดีครับผม
อือฮึ อือฮึ โอเคตอนนี้นะคะก็เราก็คือเป็นเว็บไซต์ wellnessidol.com นะคะหรือเพจ
อือฮึ
wellnessidol.com นะคะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นเว็บไซต์ SuperFitTeam Retreat นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะทำคือเขาเรียกอะไรเว็บไซต์ข้างล่างไว้ให้ทุกคนติดตามค่ะ
ครับ
ดีค่ะก็เรากำลังเปิดรับนะคะ
อือฮึ
Fit Challenge ครั้งถัดไปเนี่ย ทุกคนสามารถที่จะสมัครได้เลย ค่าสมัครเนี่ยใช่เพียงแค่999
ได้ตั้งแต่วันนี้อือฮึ
บาทก็สามารถที่จะลงแข่งแล้วก็รับข้อมูลความรู้กับพวกเราได้นะคะแล้วก็คุณก็สามารถที่จะเป็นหนึ่งในผู้ชนะของเรานะคะก็อย่างที่บอกว่าติดตามทางช่องทาง
อือฮึ อือฮึ
Wellness Idol ได้เลยค่ะ
ครับผมแล้วก็สิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับซีซั่นถัดไปของเรานะครับสำหรับผู้ชนะเลิศแล้วก็ VIP guest ของเราเนี่ยก็จะได้ประสบการณ์ท่องเที่ยว VIP Yacht Experience นะครับก็คือเราจะมีรถ
อ่าฮะ
VIP ไปรับจากกรุงเทพมาถึงที่
พัทยา
พัทยามาที่เรือยอชต์แล้วก็มีช่างภาพส่วนตัวถายรูปนะครับแล้วก็มีประสบการณ์
อือ่ฮึ อือฮึ
DJ มีทุกอย่างปาร์ตี้บนเรือนะครับเพื่อให้คุณได้ประสบการณ์ที่คุณไม่เคยได้มาก่อนอย่างแน่นอนครับผม
ค่ะ โอเค
เดต้านิวส์ ครบสดทุกข่าว